สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดแล้วนี่ครับ อำเภอสังขละครับตำบลพระแก้วนะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์ครับหลังจากที่วังเศร้านี่ ที่เราเจอฝนกัน เบิดขึ้นเมื่อคืนนี่ก็จนฮอดเที่ยงคืนครับ วังเศร้านี่อีกประมาณหกโมงกว่าครับที่เมืองหลังเขาเนาะ เพื่อที่แรกก็ประมาณโอ้ สองสามโมงเช้าวันนี้พี่น้องเดินทางระยะทางประมาณสองร้อยกิโลครับ นี่ครับ รถบัสเขากำลังเข้ามาครับ พอดีเขาพิดด้านครับ ก็เลยต้องได้ถอยเข้ามาพวกที่ต้องเข้าด้านนี้ครับ นี่ครับสถานที่ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับโรงเรียน นี่ครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลย กว้างแห้งครับ นี่ครับ สภาพ ท้องฟ้าท้องฟ้องคือมือบ้านนี้นะครับนี่ครับ กว้างแห้งพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลเลยครับโอ้ย นี่ครับ ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิงานประเภทมีบุญบั้งไฟครับพอดีมันบั้งไฟเบิดถนอมเพิ่นก็เลยกลายเป็นหมอเอาหมอลำมาลงกับบ่เป็นหยังครับแล้วแต่เพิ่น นี่ครับพี่น้อง บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง จูคนไหนเป็นหมื่นครับนี่ครับ กว้างขวางครับภาวนาอย่างเดียวครับฝนอย่าตกกันนะครับ ภาวนาคือมือว่านนี่ครับฝนอย่าตกกับพ่อครับ นี่ครับ สถานที่กว้างขวางครับ สวัสดีครับ
ผมเห็นพี่ในในในนี้ผมผมดูประจำนะ
ครับผม มากับหมอลำนี่แหละครับรายงานก่อนครับ
คือว่าคุณคุณหน้า
ครับว่าคุณอย่างไรมากับหมอลำ
เออเห็นเห็น
ครับผม เดี๋ยวนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้รถบัสมาแล้วครับ อ่า นี่ครับ รถบัสมาหอดก่อนครับเพราะว่า ตอนเช้านี่พวกที่เมืองหลังพวกผม โอ้ยังบ่ทันแล้วไงครับรถบัสเลยออกมาก่อนนี่ครับมาหอดแล้ว นี่ครับ ที่อัน สถานที่กว้างขวางดีครับน่าจะนี่ครับ น่าจะหันหน้าไปทางนี้แหละครับ อาจารย์ไพจิตรสวัสดีครับ มันนี่คือมาหอดก่อนเวทีล่ะ
เอาออกมาทำไม เอารถไปละ
พวกผมออกมาสายๆ
ว่าอะไรไอ้คลิปลมเราออกขึ้นในเบิ้ลไป
แพ้ตายแพ้ลมแพ้ตาย
แต่ว่าตอนนี้ขึ้นได้ไปแล้วเนาะ
เบิดละครับกำลังทยอยกันมา
เป็นห่วงนี่นี่
โอ้มันยากฝนตกห้ามมาออกมาตกห้ามตอนหกโมงเช้าเนาะ
ตอนนี้รถไถรถหยังบ่มีบ่
บอซอยเหลือตัวเอง สู้กันเอาละครับดึงกันนั่นแหละ แต่มารอบนี้สถานที่ขออนุญาตคือเอาเนี่ยเป็นอย่างสภาพอากาศนี่ครับคือกันคือเมื่อวานนี่นี่ก็เป็น นี่ครับ จูคนจะเป็นหมื่นแต่นี่กว้างครับ ตอนแรกคนว่าเซบุญบั้งไฟพอดีมันเบิดแล้วเพิ่นก็เลยเอาไหนๆก็เอาหมอลำมาแล้วก็เอามาลงเลย บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท ครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง โคตรพ่วงม่วงบักแตง แห้งครับ
ผมผมเข้าเลิกเป๊ะเลยฝนเทแล้วครับ
ครับ ก็เลยดีครับที่จริงปกติมาฮอดได้นะครับเนี่ย
ผมเพิ่งปักแต่ไข่ผมเพิ่งจักสิอยู่บ่อยู่เอาทั้งแม่ห้างเอาทั้งแม่ใหม่เอาทั้งผู้สาวปหก
นี่ครับ ผมย่านครับผมย่านให้เป็นผมภาวนาจะเป็นเด้อคือเมื่อคืนนี่พอสภาพอากาศกับประมาณนี้ครับเมื่อวานนี่ครับ
บ่
ครับแต่พอเป็นหยังดอกผมมาของมันดี ที่นี่นะ ดูคนเป็นหมื่นครับมันนี่
พื้นที่ได้บ่
โอ้โหนี่แหละครับที่หมอลำต้องการ <laughs> นี่แหละครับที่ต้องการ ถูกต้องแล้วครับแบบนี้แหละครับ
มันมันตั้งมาฮอดนี่ได้บ่เวทีเข้ามานี่ได้บ่
ได้ครับประมาณนี้หลังนี่ครับได้ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเสียงตรงนี้ก็เป็นเครื่องเสียง
เพราะส่วนนี้ไว้เป็นครับ โตแต่บ่ได้ครับมันต้องออกมานิดนึงครับเพราะมันที่นี่ครับ
ออกมานี่ อ่าอ่า
ครับก็จะถือว่าโอ้โห นี่แหละครับ กว้างได้เลยครับนี่ กว้างก็ประมาณนี้เอาผมบอกไปเลยเอา
ว่า
จริงครับ นี่ครับประมาณรถนี่นะประมาณนี้ได้ดอกนี่ครับ ครับได้ได้โอ้กว้างกว้างกว้าง
ตอนเดือนกุมภา ไอ อีสานนครศรีผมไปลง
อืม ครับ
บอกแต่ว่าผมเปิดฟรี
อืม
อืม
มันคนละอย่างกัน
ก็เลยยังแต่ว่า นี่ผมก็สิ วันเกิดตำบลผมว่าสิคุยกับบอสโจไว้อยู่ว่ามันสิได้บ่ยี่สิบเจ็ดนี่
<laughs> ว่ามันจะดีใจเนี่ย คือว่าเป็นตันนะ โอ้โหเป็นหมื่นทีนะ บอกเลยครับเป็นหมื่น
แม่ค้าร้อยกว่าเอาบ่อยู่
<laughs>
เอาบ่อยู่ผมเลยงงเลยนี่
ปานนั้นบ่ครับไลฟ์ปานนั้นบ่ครับ
แม่ค้าร้อยกว่าครับ
โอ
เฉพาะในชุมชนเพ้ราะว่าผมผมงานแรกที่ผมเปิดคือสามเมตรผมแค่สองร้อย
โอ
หมองอื่น้เขามีแต่เล่นเป็นพัน
อะ ก็แล้วแต่เพิ่นสิจัดการเนาะครับตัวส่วนนี้เนาะ
อ่า อันนี้ผมแค่สองร้อย
ครับอ่าแล้วแต่แล้วแต่ผู้เฒ่าเพิ่นจัดการซะเดี๋ยวหมอลำเฮาสิลำให้เต็มที่นะครับแล้วแต่จัดการนะครับเด้อ
จาก แม่ค้าที่มีรายได้
อ่าผมสอบถามนิดนึงครับบัตรราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวป่ะครับ
ร้อยเนื้อทั้งมวยทั้งหมอลำ
เอาร้อยเดียว
ครับร้อยเดียว
อันหนึ่งร้อยได้ป่ะครับ
เออเอาหนึ่งร้อยก็พอ
อันหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อย เอาร้อยเดียวร้อยเดียว โอ้มีมวยน้ำสิครับ
มวยน้ำครับมวย
ร้อย
มวยสิบหกกู
อันร้อยหนึ่งเนี่ย
ครับผม
อ่าโอ้มวย
มวยมวยสองมีมวยมาจากกรุงเทพมวยจาก
พูดพูดพูด พูดโอ้สนามมวยพวก
ครับ
ป้าพี่น้อง บัตรร้อยเดียว
หาคู่ มวยต้นกล้าแล้วก็มวยมาจาก ช่องเจ็ดจากราชดำเนินมา
มาสุรินทร์นี่สิประมาณนี้เนาะเพิ่นต้องต้องมีมวยเนาะครับเนาะ
เอาหน่อยงานแรกของสุรินทร์ครับ สุรินทร์น่าสินอกนั้นเพิ่นกับส่วนมากเพิ่นก็สิไปลงแถวรัตนะแต่ว่าบ่ทันได้มีคิวลงตอนนี้ก็น่าสิเป็นคิวนี่คิวแรก
เออก็เฮาไปดูอยู่อ่ะกับบ้านลำเพื่อนนี่เด้บาง
อ่าไปทางรัตนะทางบนแต่ว่าทางนี้โซนทางปีนี่
อาญาน สังขะครั้งแรกเลยครับเอาว่าแต่ผมว่าผมว่างานแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรก โซนโซนติด
แต่จำได้อยู่สังขะเคยมาอยู่
โซนติดชายแดนเขมรนี่น่าสิเป็นเทื่อแรกครับติดชายแดนเขมร
โดนเติบโดนเติบ ครับ มันหมานนะครับเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอให้มันหมานร่ำรวยครับพวกผมสิได้มาอีก
ภาวนาอย่าให้แต่ฝนฟ้าบ่นั่นหลาย
นี่แหละครับอยู่ใต้ฟ้าตัวนี้แหละปักย่านตัวนี้แหละครับ
ให้ได้มาอีกให้ได้มาอีก
ครับผมครับ
ครับครับ
มีนัดกันงานวันเกิดตำบลอยู่
<coughs> ครับ
ว่าสิจัดสามมื้อสามคืน
บ่แม่นสอนพื้นที่
นี่นะครับที่พวกผมต้องการอดีนะ
ครับ
นี่นะครับโซออนออนซ่อนครับ ห้องน้ำห้องท่ากันเป็นตาสะดวกสบาย
ครับอยู่ด้านหลังเลยครับเปิดให้รถ้อ่าข้างหลังนี่มีชลประทานให้
นี่ครับโอ โอ้ผล
อาบน้ำได้สบายครับ
พอพญาละมัก
ครับย่างไปอีกร้อยเมตรหลังโรงเรียนนะครับ
พอพญาละมักครับ
แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าก็ตามสะดวกสบายเลยครับรถคอนวอยก็แล่นเข้าไปจอด
<laughs> นี่ฮะ อันนี้แบบมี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 การจำหน่ายอย่างล่วงหน้าบ่ครับนี่
บัตรแข็ง
อ๋อแบบว่า ใส่กันเลย
ที่แรกที่แรกคือผมใช้งานบั้งไฟล้านของตำบล้
โอ ครับ
พ่อเลือกตั้งแล้วไปขอผู้ว่าเราว่าแต่ก่อนเราก็ว่าอนุญาตอยู่พอเลือกตั้งแล้วเราบ่ให้
โน่นนี่นั่นเนาะ โน่นนี่นั่นแหละเอา
อืมโน่นนี่นั่นเพราะว่าบ่ให้พอบ่ให้ปุ๊บผมก็ว่าบ่เป็นหยังบั้งไฟล้านผมเอาไปจุดอยู่
เอาบ่เป็นหยังครับ ได้ได้ครับ
วันที่สี่อยู่ร้อยเอ็ดก็ได้
บ่ว่ากันตอนนี้ ครับ
เลย
เอาเป็นว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่ครับเอาอัน
ออกมาเลยครับอำเภอสังขะครับตำบลพระแก้วครับ
อัน ตำบลพระแก้วเนี่ยอันมีอันบริเวณไหนครับจังหวัดอำเภอไหนใกล้ครับเนี่ย
อ๋อทางนี้ก็สิเป็นคู่ขันของศรีสะเกษครับทางพี่ก็เป็นปางกูศรีสะเกษ
คู่ขันเนาะเอาคู่ เอาโอ้ยปางกูไอ้
แฟนคลับของ
บางวิกแตกบางย่านเนี่ย
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับมากันได้นะครับทางพี่ก็จะเป็นศรีนรงค์
ครับเอา คู่ขัน ปางกูศรีนรงค์ครับเนาะ
อ่าปราสาท
ปราสาท
กาบเชิงดงรัก
โอ้รอบรอบรอบเลย
รอบๆเลยครับ
เอามาให้กำลังใจกันครับนี่ครับ
ครับผม
มาให้กำลังใจเพิ่นครับอยู่สังขะเอา อยู่ปางกูเอฟซีหลาย
ติดถนนสายสองสี่ครับริมถนนสายสองสี่ไปมาสะดวกสบาย
แมน เอฟซีปางกูเขาหลาย
นะครับเช็คอินอบตพระแก้วก็ได้
แทนเอานี่ครับสะดวกสบายดีครับ ผมแมนครับมาให้กำลังใจเพิ่นหลายๆครับ เอฟ ซี ปางกูคู่ขันหลายหลายตัวเอามาให้กำลังใจกัน
ครับศรีสะเกษเป็นบ้านแพงมาได้เลยครับไกลๆ
แมนครับ แมนแมนนี่ครับพี่น้องเอาขออนุญาตขอ
รถสะดวกสบายครับ
ขออนุญาตถ่ายรอบให้พวกเจ้าเบิ้งนะครับเด้อบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ร้อยเดียวครับร้อยเดียวมีมวยนะครับนี่ครับ นี่ กว้างขวางดีพี่น้อง อู้เพิ่นว่าร้านค้าหลายแห่งครับมื้อนี้บัตรหนึ่งร้อยนี่มีมวยนั่นนะครับพี่น้อง เลอะ อย่าลืมนะพอ หนึ่งสองสามสี่ห้า มากับลำเพลิน ออนไลน์กลุ่มปิดคือเก่าสามร้อยหกสิบบาทคือเก่า แมน โอ้กว้างกว้างพี่น้อง แมนกดเดิมกติกาเดิมครับนี่ครับพี่น้อง <coughs> ออนซ่อนออนซ่อนหลายพี่น้อง นี่ครับ กว้างขวางแห้งจู้คนได้เป็นหมื่นนี่เลยพี่น้อง บริบอลลินได้นี่ นี่ โรงเรียนพระแก้ววิทยาพี่น้องใหญ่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  ใหญ่แห้ง โอ้ วางจอดรถจอดลาสะดวกสบายครับของน้ำของทานเนี่ยภูทับเป็นมาครับนี่ครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทมีมวยนำนะครับเข้ามานี่ ส่วนมาโซนสุรินทร์สิประมาณนี้ครับเนาะเพิ่นสิเพิ่นจะจัดมีมวยนำได้ส่วนมากครับมีหมอลำก็ต้องมีมวยถือว่าเป็นงานแรกครับเพิ่นว่าของโซนนี้ครับนะ เอา คลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจังพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official และกับเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเฮาสู่ขุนคนโดยเฉพาะตอนนี้ขอกำลังใจเบื้องหลังนะครับเพราะว่ายังบ่ทันมาครับเนาะกำลังทยอยทยอยกันมาครับและก็อย่าลืมครับวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ มากับลำเพลินออนไลน์กลุ่มปิด บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับบัตรราคาสามร้อยหกสิบบาทซอยกันสนับสนุนนะครับเด้อเอาไปครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ